สวัสดีครับ ผมโฮฟอร์ดนะครับวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen 4 ประตูรุ่นตัว Stormtrak มาพร้อมชุดแต่งเหล็กรอบคันสไตล์อเมริกาล้อโตและสีใหม่เลย Strawberry Pink นะครับสีใหม่สวยๆ แบบนี้เลย ชุดแต่งชุดนี้เราจัดเต็มให้กับพี่ FC ท่านนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันแบบ ตัวต่อตัวกับตัวรถเลยนะครับผม ชุดแต่งชุดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านะครับ เราเน้นโทนสีที่เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีดำด้าน และที่สำคัญเลยตัดกับสีตัว Strawberry Pink ด้วยนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า wrap พิเศษเพิ่มเติมเนาะสีสวยมากๆเลย จุดแรกก่อนเลยเนาะตรงฝากระโปรงสังเกตเลยครับ ตัวนี้เราใส่สกู๊ปทรงฟิกของรูปม้าที่เล่นโทนสีดำเงาตัดกับสีดำด้านเนาะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเล่นเฉดสีแบบไหนเนาะและส่วนสติกเกอร์ก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกันเรา wrap ทั้งคันให้ด้วยเนาะ ส่วนตัวสกู๊ปต้องบอกว่าตัวอะคริลิกเนาะฝากระโปรงตัวนี้เราใส่ให้เป็นคำว่า Ranger เนาะตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับผมพร้อมกับกระจังหน้าของเดิมของตัว Stormtrak เราถอดออกไปแล้วใส่กระจังหน้าของตัว Victor ที่เป็นรูปม้าสีทอง แล้วก็เล่นโทนสีที่เป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะครับเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ไฟวิ่งกลางวันตัวนี้เราใส่เป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ สามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินหรือสีขาวนั่นเอง พร้อมกับตัวอะไรครับครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำเงาเนาะส่วนไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า matrix อยู่แล้วรุ่นของตัว Stormtrak นะครับผม ส่วนกันชนด้านล่างตัวนี้ผมแจ้งก่อนว่าเราถอดออกไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นกันชนของตัว Outlander ที่เป็นกันชนเหล็กนี่แบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ นะฮะมีไฟตัดหมอกนะครับ2ดวงนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นไฟวิ่งกลางวันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกมาด้วยเนาะนะฮะสวยเลยนะครับพร้อมกับกันกระแทกด้านล่างที่เราใส่ให้พร้อมหูลากจูงเนาะเป็นสีแดงนะครับ แจ้งได้นะครับว่าอยากเล่นเฉดสีไหน สีม่วงสีเขียว หรืออยากจะเน้นเป็นสีแดงหรือสีดำทั้งหมดก็สามารถ request เข้ามาได้นั่นเองนะครับผม นะฮะส่วนตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้เราให้เป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ และเราใส่เป็นแบบเรียบนะครับ ผมสีดำเงานะครับ นะฮะ6นิ้วเนาะนะฮะ ส่วนล้อแม็กของเดิมเป็นแม็กขอบ 20 นะ ขนาดยาง 255 55 R 20 นะครับ เรา turn ปรับเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 20 ยางตัวนี้เราใส่ให้เป็นซีรีส์นะครับ ขนาดยาง 330คูณ12.5 R 20 ด้วยเนาะตัวนี้เป็นยาง RT นะครับผม พร้อมกับแม็กของ OIC ตัวนี้รับประกันให้ 5 ปีด้วยเนาะคุ้มเลยล็อกล่อนสึกหรอเองตัวนี้รับประกันให้ถึง 5 ปี ตัวนี้เป็นล้อแม็กรุ่น e d e n a นะครับผมพร้อมกับ ปีกนกปรับองศานะครับ ตัวนี้เราปรับเปลี่ยนเพิ่มให้ลูกหมากกันโคลงและยกหน้าหลัง 2 นิ้วด้วยนะฮะสังเกตง่ายๆครับ ตัวนี้จะสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับ ผมด้านข้างเนาะ นะฮะส่วนตัวราวต้องบอกว่าราวหลังคานะครับตัวนี้มาจากโรงงานเป็นของ Stormtrak อยู่แล้วเนาะเป็นแบบนี้นะฮะสามารถนะครับดึงออกมา เขาเรียกว่า วางของด้านบนได้รับน้ำหนักนะฮะในขณะที่ขับขี่รถได้ 50 กิโลเนาะแต่ถ้าอยู่กับที่ได้ประมาณ 200 กิโลได้อยู่นะครับผม ส่วนตัวหลังคาด้านบนเรา wrap เป็นสีดำเงาให้ด้วยนะ เพื่อตัดกับตัวสีรถที่เป็นสี Strawberry Pink นะครับผมพร้อมกับตัว เบ้ามือจับเนาะตัวนี้เราใส่ให้เป็นสีดำเงานะครับผมพร้อมกับตัวนี้ด้านล่างเนาะเราถอดบันไดข้างของเดิมออกไปแล้วใส่บันไดข้างของตัว TWI ที่มาพร้อมกับไฟนะครับ ไฟส่องพื้นนี่เห็นไหมครับมี 4 จุดเนาะนะฮะสวยเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้เราใส่ให้เป็นสีดำเงาพร้อมกับเปลี่ยน roll bar นะ roll bar เดิมของตัว Stormtrak จะเป็นแบบสไลด์ใช่ไหมฮะตัวนี้เราเปลี่ยน roll bar ให้เนาะเป็นของตัว Outlander ที่เป็นปืนกลพร้อมกับตัวไฟเบรก LED นะด้านบน แล้วก็ไฟถอยด้วยตัวนี้มีไฟถอยให้นะครับ2ดวงนะ ฮะเพิ่มความสว่างเวลาถอยหลังกลางคืนนะครับผมเนาะ ส่วนไฟท้ายของเดิมเป็น LED Full LED อยู่แล้วนะครับผมนะฮะพร้อมกับตัวเรดาร์นี่ตรงนี้ นะฮะ ระบบเขาก็จะมีระบบช่วยนะครับ เบรกอัตโนมัติด้านหลังด้วยนะครับผมแล้วก็ระบบอื่นๆเนาะของตัว Stormtrak มีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เราเสริมความหล่อเข้าไปเนาะครอบกระบะท้ายของเดิมไม่มีนะตัวนี้เราใส่ครอบเข้าไปเป็นฟอนต์คำว่า FORD ที่เล่นโทนสีดำด้านตัดกับสีดำเงา แล้วก็เสริมความหล่อตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำเงา ส่วนกันชนท้ายนี่เราถอดปรับเปลี่ยนแล้วใส่กันชนท้ายของตัว Outlander มาพร้อมกับไฟถอย LED ด้วยนี่นะฮะ สองดวงพร้อมกับห่วงโอเมก้าที่เป็นสีแดงนะครับผม เสริมนะครับ เสริมความหล่อจุดหนึ่งเนาะตัวนี้เราใส่ตัว ลากพ่วงนะครับที่เป็นลูกบอลให้ด้วยเนาะด้านหลังจะเต็มๆจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมพาชมด้านข้างให้อีกทีหนึ่งสำหรับด้านขวานะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับชุดแต่งรอบคันเหล็กจัดเต็มแบบนี้หากคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยากจะได้ชุดแต่งเหล็กรอบคันแบบนี้ หรืออยากได้สีนะครับตัว Star Berry Pink แบบนี้นะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0832243065 หรือ add ID Line ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย จะใช้เงินออกรถเท่าไหร่สามารถแจ้งมาได้เลยครับทางเรายินดีนะครับทำรายละเอียดแล้วก็ข้อเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านเลย และฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้ชุดแต่งนอกเหนือจากตรงนี้ หรืออยากได้สีพิเศษก็สามารถสอบถามได้เหมือนกัน ยังไงก็ฝากชุดแต่ง นะครับของตัว เหล็กรอบคันของตัว Stormtrak คันนี้ไว้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ